EV ตัวใหม่ของ Honda มาแล้วครับเพื่อนๆ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% EV SUV ขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าเจ้าตัว CR-V ก็ว่าได้ครับ คาดว่าจะใช้แบตเตอรี่ Ultium 100 kWh ด้วย คันนี้จะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Honda และก็ GM General Motors จะสร้างบนพื้นฐานของ GM Ultium Battery Platform เตรียมผลิตในปี 2024 ตามแผนของ Honda ครับ ตามแผนของ Honda ก็คือจะเปิดตัวรถไฟฟ้า 100% ให้ครบ 30 รุ่นใน 2030 ตั้งเป้าขาย 2 ล้านคันเลยนะครับ มิติตัวถังคันนี้อยู่ที่ยาว 4,877 mm กว้าง 1,989 mm สูง 1,643 mm และระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,094 mm ถ้าเอาเจ้าตัว EV ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยครับ ไปเทียบกับตัว CR-V รุ่นใหม่ Generation ที่ 6 จะพบว่าเจ้าตัว Prologue ยาวกว่า 183 mm และก็กว้างกว่า 125 mm แต่จะเตี้ยกว่า 49 mm ระยะฐานล้อจะยาวกว่า 394 mm ยาวกว่าประมาณ 40 เซนนี่แหละครับ บอกได้เลยว่าคันนี้ใหญ่กว่า CR-V อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ภายนอกคันนี้จะใช้สีตัวถังที่เป็นสีขาวเทา ได้แรงบันดาลใจมาจากสีของหมอกธรรมชาติใกล้กับทะเลสาบในแคลิฟอร์เนีย และภายในห้องโดยสารก็ติดตั้งหน้าจอกลางเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 11.3 นิ้ว พร้อมจอมาตรวัดที่เป็น Full Digital ขนาด 11 นิ้ว เราจะเห็นว่าภายในก็มีความหรูหรามากขึ้นแบบดูไม่โบราณเท่าเดิมเท่าไหร่นะครับ ส่วนสเปคมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ของ All New Honda Prologue คันนี้นะครับยังไม่มีการเปิดเผยแบบอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะยกชุดของ Chevrolet Blazer EV เข้ามาด้วย คาดการณ์ก็คือจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ 2 ตัวพละกำลังอยู่ที่ 557 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 878 นิวตันเมตรเลยครับ โคตรแรงเลย แบตเตอรี่ที่เป็น Ultium แบบ 12 โมดูลด้วย และแบตเขา 100 กิโลวัตต์อาวทำให้วิ่งได้ไกลสุดคือ 515 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และยังสามารถขับ 4 ล้อเป็น 4 wheel ได้ด้วย โอ้โห บอกได้เลยว่าถ้ายกตัวนี้มานี่ สเปคคันนี้นี่โหดเอาเรื่องนะครับ หัวชาร์จเป็นแบบ Type 2 กับ CCS Combo รองรับการชาร์จกระแสสลับที่เป็น AC สูงสุดคือ 11.5 กิโลวัตต์เลย และรองรับการชาร์จกระแสตรงก็คือ DC Fast Charge นั่นแหละครับ สูงสุดคือ 190 กิโลวัตต์ โอ้โห ชาร์จ 10 นาทีวิ่งได้ไกล 115 กิโลเมตรอะโหดมากๆเลยครับ เอาละครับ วันนี้ผมน่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับเจ้าตัว Honda Prologue เป็น EV คันใหม่ของ Honda เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ